หาตาต้าตาต้าเธอเป็นลูกของคนนี้หรือเปล่า วายตายแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนดีเลยอะ
หนูบอกว่าไม่ใช่ หนูไม่ใช่ลูกเขาจริงๆ หนูไม่ใช่ลูกเขาจริงๆ
หนูไม่ใช่ลูกเขา
หนูก็เปิดไปหนูพูดแค่นี้
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่อยากหาเรื่องด้วย ไม่ปาก
ไม่ปากว่ามันมีใจดีใช่ปะ
นะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อ้าว
มันไม่ชอบชีดุเหมือนนางยักษ์เลยมันไม่ชอบชีดุเหมือนนางยักษ์เลยหมามีใจร้ายแต่หมามีก็ถือว่ายังรักหนูแล้วก็ดูแลลูกได้ดีกว่าใครอีก
I love you.
มีอยากให้ตาต้าดูแลหมามีไม่ได้เหรอ
ดูแลได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
ขนาดนั้นคืออะไรอะที่ตาต้าหมายถึง
เก๋อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่ายังไงนะโอ้ ไม่ได้อะยังไงล่ะไหนเล่ามาหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เก๋อยากรู้ว่านะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าพิเศษสุดๆ เพราะวันนี้คนนี้เขาไม่ได้มาเป็นแค่ผู้ช่วย แต่ว่าวันนี้นะคะเขามาเป็นแขกรับเชิญให้กับเก๋ด้วยค่ะ สาวน้อยตาต้าค่ะ สวัสดี <laughs> ไหวไหมเนี่ย คลิปนี้ อี พี นี้จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อธนานัทคุณาธานาถค่ะ เรียนโรงเรียนสาธิตจุฬานะคะ
คือจริงๆที่วันนี้เก๋เอาน้องนะคะมาคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะอยากให้เห็นในเรื่องของความคิดของเด็กสมัยนี้นะ เพราะจริงๆอ่ะเด็กสมัยนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่บางทีเราก็ว้าวโดยที่ไม่รู้ตัวและหลายๆครั้งนะคะ เอาจริงๆเก๋ว่าตัวเก๋เองอ่ะได้ความคิดของการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะจากเด็กคนนี้ รู้ตัวป่ะเนี่ย
ไม่รู้ตัวและก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูจะต้องทำอะไร
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยใช่เพราะทุกอย่างที่เราอัดกันวันนี้ไม่มีเตรียมค่ะคำถามแรกมันมีถามตาต้าหน่อย
นะ
ว่า
แต่อย่าดุหนูนะมันไม่ชอบชีดุเหมือนนางยักษ์เลยมันไม่ชอบชีดุเหมือนนางยักษ์เลย
ตาต้ารู้สึกยังไงอ่ะที่อ่ามัมมี่กับ daddy เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเลิกกัน
เฉยๆเป็นเรื่อง
ไม่ต้องใกล้มากเลยเดี๋ยวมันกล้อง
ปกติ เป็นเรื่องปกติของผู้ชายกับผู้หญิงที่กลายเป็นแฟนกัน แล้วก็เลิกกันได้ทุกที่แหละค่ะ
หนูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเป็นแฟนกันมันก็เลิกกันได้อะอย่างตอนเนี้ย daddy มีแฟนละตาต้ารู้สึกยังไงกับการที่ไม่ว่าจะเป็นหม่ามีหรือ daddy อย่างเงี้ยต่างคนต่างมีแฟนหรือว่าอะตอนนี้ daddy มีแฟนหรืออะไรเงี้ยตาต้ารู้สึกยังไง
เฉยๆ
เนาะ
แต่หนูก็เป็นห่วงอยู่
เป็นห่วงใครคะห่วงมัมมี่หรือห่วง daddy คะ
daddy กับหม่ามี
ใช่ไหม
ทั้งคู่หนูไม่ให้มีใครมีแฟนแต่ถ้ามีแฟนต้องคลอดลูกหนึ่งล้านแสนหมื่น
โอ้
infinity คน
คลอดลูกหนึ่งล้านนี่มันคนเหรอใช่คนเหรอ
ใช่ไม่ใช่มด
ไม่ <laughs> แล้วแฟนใหม่ daddy น่ารักไหมคะ หมามีว่าก็ชอบนะหมามีว่าเขาน่ารักกับตาต้าหมามีก็โอเคละ
อืม ของบางครั้งเขาก็ซื้อของเล่นมาให้
อะไรนะคะ
แต่ตอนนี้เคืองตามาก
บางครั้งเขาก็ซื้อของเล่นมาให้หนูใช่ไหมเครื่องตาเพราะเครื่องสำอางเข้าตาสิแต่งหน้าเองอะฮะ
<laughs>
ฮะ ใช่ไหม
แต่งหน้าโดยที่อยากแต่ง
แต่งหน้าด้วยที่อยากแต่งจ้า ก็หมามีก็มีแฟนอะตาต้าว่าแฟนของหมามีควรต้องเป็นยังไง
แฟนหมามีเหรอ
อืม
อ้าวก็ต้องใจดีกับหมามีใจดีกับทุกคน
ถ้าเกิดมันมีโสดทั้งชีวิตโอเคไหม
ไม่โอเค
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนูอยากให้มีคนดูแลมากดีกว่าหนูแล้วก็ดีกว่าทุกคนด้วย
หมายถึงคนดูแลใคร
ฮะ
หมายถึงให้อยากให้คนดูแลใคร
หมามี
อ้าวไม่ใช่อยากให้คนมาดูแลตาต้าเพิ่มเหรอ เออสรุปอยากให้คนมาดูแลตาต้าเพิ่มหรืออยากให้คนมาดูแลหมามีเพิ่ม
หมามี
อืมเพราะอะไรคะ
หนูรักหมามีไม่อยากให้หมามีเสียไป
ตาต้าถ้าอยู่ดีๆอย่างเงี้ยหม่ามีแบบโดนคนว่าโดยที่เรื่องที่เขาว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงเลยอย่างเงี้ย เออแล้วเขาแบบอาจจะแบบแทบไม่ได้รู้จักหม่ามีเลยจริงๆอย่างเงี้ยหม่ามีควรจะต้อง ทำตัวยังไงอะไรยังไงหม่ามีรู้สึกแย่จังอืม
ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ใช่แหละเพราะว่ายังไงเขาก็ย้อนกลับไปหาเขาอยู่ดี
หมายถึงสิ่งที่เขาพูดมันก็จะย้อนกลับไปหาเขาอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
ฉะนั้นเราก็ไม่จะต้องไปแคร์คนที่เขามาว่าเรา อย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่เพราะว่าทุกคนอะไรอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขามาว่าแปลว่าเขาก็เป็นคนนิสัยไม่ดี เหมือนที่เขาว่า
ก็ไม่รู้ อยู่ดีๆมีคนเดินมาว่าตาต้าเด็กคนนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะหรือพี่เพียวเดินมาว่าตาต้าทำไมต้าไม่น่ารักเลย ต้าทำไง
ก็เฉยๆ
ไม่แคร์
เพราะว่าหนูไม่สนหนูไม่แคร์ เพราะว่าหนูไม่ได้ทำ
แล้วหนูจะคุยกับพี่เพียวต่อไหม เขาไปทักทายเล่นกับพี่เพียวต่อไหม
อือฮึ
ก็ยังเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ยังเล่น
ทำไมอ่ะเขาว่าหนูทำไมหนูยังกลับไปเล่นกับเขาอ่ะ
ก็อยากเล่นน่ะทำไมอ่ะ
ก็แค่อยากเล่น
ก็อยากเล่นน่ะไม่มีใครให้เล่นหนูก็ชวนคนนั้นมาเล่นน่ะ
อ๋อต่อให้เขาว่าหนูหนูก็เล่นได้กับเขาได้โดยที่หนูไม่คิด ไม่คิดร้ายกับเขาไม่โกรธเขา
ไม่แคร์ไม่แคร์
ไม่โกรธด้วย
เล่นอย่างเดียว
สมมุติใครก็ไม่รู้เดินเข้ามา หาตาต้าตาต้าเธอเป็นลูกของคนนี้หรือเปล่า ว้ายตายแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนดีเลยอะว้ายตายแล้วไม่เห็นดีเลย
หนูบอกว่าไม่ใช่
แล้วยังไงต่อ
เพราะว่าหนูไม่ใช่ลูกเขาจริงๆหนูไม่ใช่ลูกเขาจริงๆ
หนูไม่ใช่ลูกเขา
ไม่ คนคนอื่น
งงเหรอ
ไม่คนอื่น
หมายถึงคนที่เขามาว่าใช่ไหม
อือหือ
หนูก็จะพูดว่า
อืมไม่ใช่แม่หนู
คุณไม่ใช่แม่ฉัน อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่แม่หนู
เดี๋ยวจะมีสิทธิ์จะว่าได้เลย
มีสิทธิ์มาว่าได้มามีสิทธิ์มาว่าแม่หนูได้ไง
หือ
อย่างเงี้ยเหรอ แล้วจะโกรธไหมหรือว่าก็ปล่อยไปเฉย
หนูก็เปิดไปหนูพูดแค่นี้
ๆอ๋อ
ไม่ได้มีอะไรมากไม่อยากหาเรื่องด้วยไม่ปาก
ไม่ปากถ้าเกิดว่าตาต้ามีแฟน
หนูมีอยู่แล้วนี่
ถ้าแฟนตาต้าไปมีคนอื่นตาต้าจะทำไง
บอกเลิกจบแค่นี้วุ่นวาย
ทำไมแล้วตาต้าไม่เสียใจเหรอ
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นสิทธิ์ของเขา
เป็นสิทธิ์ของเขาหมายถึงยังไง
ก็เขามีคนอื่นได้ถ้าเขาไม่รักเราอ่ะก็เป็นสิทธิ์เขาไม่ใช่สิทธิ์เรา
มันก็เลิกเลยใช่ไหม
ในส่วนถ้าเขาอยากให้ก็เลิกไป
อะไรนะ
ถ้าเขาหนูเห็นเขาหนูก็บอกเลิกเพราะว่าหนูไม่อยากให้เขามีคนอื่นเยอะอยากให้สังคมเพราะอยากให้สังคม
บอก มีแค่เขามีสองคนหรือว่าเรามีกับเขาสองคน
ไม่
อะ รู้เปล่าว่าอากงเคยบอกหม่ามีว่าอะไรรู้ป่ะ อากงบอกว่าหม่ามีเคยถามคำถามเดียวกับอากงอ่ะอัวนะมีแค่อาม่าคนเดียวอัวก็ปวดหัวละอัวจะเอาคนมาปวดหัวเพิ่มทำไมเพราะว่าถ้าตาต้าเจอแฟนที่เขารักตาต้าแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาไปมีคนอื่นต้าก็ไม่รักก็เปลี่ยนเลย
อืม
ใช่ไหม
ก็เลิก
ก็เลิก
หรือจะชีวิตโดดเดี่ยวก็ได้
อะไรนะ
หรือจะชีวิตโดดเดี่ยวก็ได้
หรือจะชีวิตโดดเดี่ยวก็ได้อย่างนี้หม่ามีชีวิตโดดเดี่ยวได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
อยากให้มันมีคนดูแลเพิ่มหนูดูแลไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
โอ้หนูดูแลหม่ามีไม่ได้หรอหม่ามีอยากให้ตาต้าดูแลหม่ามีไม่ได้หรอ
ดูแลได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
ขนาดนั้นคืออะไรอ่ะที่ตาต้าหมายถึง เวลาหม่ามีอยู่คนเดียวอ่ะหม่ามีก็ดูแลตาต้าได้ไม่ดีพอเหมือนกันถูกไหม
มันดูแลได้ดีแล้ว
อะไรนะ
ดูแลได้ดีแล้ว
Mama, I love you.
ถ้าตาต้ามีเงินเป็นสิบล้านตาต้าจะเอาไปทำอะไร
ไปเลี้ยงหมามีอ่ะ
เลี้ยงหม่ามีทำอะไรบ้าง
เวลาที่หมามีไม่สบายหมามีก็จะได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็จะได้กินข้าวด้วย
อืมรู้ไหมว่าหม่ามีอ่ะอยากเป็นเด็กมากเลยตาต้าอยากเป็นผู้ใหญ่ป่ะหรืออยากเป็นเด็ก
ยังคิดไม่ออกเพราะว่าหนูยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
แต่ตาต้ารู้ไหมว่าเวลาหม่ามีให้ตาต้าดูแลตัวเองอ่ะเพราะว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าหม่ามีไม่อยู่ daddy ไม่อยู่คุณย่าไม่อยู่ไม่มีคนคอยดูแลตาต้าตาต้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วหม่ามีตาตาต้าว่าที่หม่ามีทำอ่ะเป็นเพราะว่าหม่ามีดุหม่ามีโกรธหรือว่าเพราะอะไร
เพราะหมามีรักแต่ยังไงหนูก็ไม่อยากฟังคำบ่น
ไม่มีใครดูแลเราได้นอกจากเราดูแลตัวเองได้ดีที่สุดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มันมีให้ถามคืน
อยากรู้ว่าหมามีอยากเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แล้วในความคิดหนูผู้ชายกับผู้หญิงอะไรที่กว่า
เออ
หนูคิดว่าผู้ชายจะแต่งตัวง่ายกว่าแถมยังมีอะไรดีกว่าอีกไม่ต้องทำอะไรเยอะเหมือนกับผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หญิงอ่ะต้องใส่อะไรเยอะแยะข้อมือกำไลสร้อยคอแต่งหน้าโอ้
งั้นเลยอยากเป็นผู้ชายมากกว่า
ผู้ชายมันผู้ชายมันแป๊บเดียวเองอ่ะผู้ผู้ชายใส่สูทโอ้ยใส่สูทชุบชุบส่วนผู้หญิงอ่ะมากกว่านั้นอีก
ผู้หญิงมาก
เดินลำบากใส่ส้นสูงผู้ชายเชียใส่รองเท้าบูทโอ้แค่เนี้ยผู้ชายแต่ดูผู้หญิงสิต้องใส่รองเท้าสูงๆเดินก็ยากล้มก็ล้มโอ้ย
เหรอ เหรอ
แต่งหน้าก็ต้องแต่งอีก
เลือกเกิดมาเป็นลูกหมามีอีกเอาไหม
โอเค
ทำไมอ่ะทำไมอยากเกิดเป็นลูกหมามีอีก
อ้าวก็อยากอยู่กับมามีอีกอ่ะ
อยากรู้ ทำไมอ่ะรักหมามีใช่ไหม
อืม
ว่าหมามีใจดีใช่ปะ
นะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อ้าว
มามีใจมามีใจร้ายแต่มามีก็ถือว่ายังรักหนูแล้วก็ดูแลลูกได้ดีกว่าใครอีก
โอ้โหมามีดูแลหนูได้ดีที่สุดเลยใช่ไหม
อือฮึ
แล้วอยากมีลูกไหม
อยากมี
หนูอยากมีลูกเพราะ
เพื่อตอนโตจะได้ช่วยดูแลหนูแล้วก็ช่วยทำอะไรดีๆจากหนูด้วย
โอ้โหอย่างนี้แปลว่าเดี๋ยวตาตาโตขึ้นตาตาก็จะช่วยดูแลหมามีใช่ไหมคะ อ้าว
<laughs> โอเคก็ได้ก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็คืออยากมีลูกจะได้มีเพื่อนตอนแก่
ใช่
ถ้าเขาแบบ เดินอยู่กับพี่เพียวแล้วเขาก็แบบยิ้มให้กับทุกคนเลย หนูว่ายังไงเขาเจ้าชู้ไหมหรือว่าเขาแค่เป็นคน friendly
เพราะเขาอะถ้าเป็นแบบมีผู้หญิงเยอะนะ
ใช่
ถ้ามีผู้หญิงเยอะแล้วเขายิ้มแบบ ยิ้มมากกว่าพี่เพียวอะ ยิ้มแบบแบบ ยิ้มดีกว่าที่เขาเคยยิ้มให้พี่เพียว ใช่เหรอ
ใช่
อย่างนั้นคือเจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่ หนูว่าเจ้าชู้ใช่ไหมแบบนี้
อืมถ้าอย่างเงี้ยพี่เพียวอ่ะเป็นแฟนคนนั้นได้ไหมหรืออยู่คนเดียวดีกว่า
อยู่คนเดียวดีกว่านะ
อืม
ดีกว่า
แล้วถ้าพี่เพียวแบบรักเขามากเลยเลิกไม่ได้แต่รู้ว่าเขาเจ้าชู้อะ แต่ต้าจะบอกพี่เพียวยังไงเลยอะ
ต้องเลิกไม่งั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องคิดนานหน่อยนะเรื่องนี้ไม่ค่อยคล่อง
ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ค่อยเจอ
<laughs>
ไม่เคยได้
อะอย่างเงี้ยสมมุติถ้าอะอยู่ดีๆมีผู้ชายเดินมาหาพี่เพียวแล้วจีบพี่เพียวเลยให้พี่เพียวเป็นแฟนเลยได้ปะ
ดูจากนิสัย
ต้องดูรู้จักนิสัยก่อนแล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะถึงจะรู้จักนิสัยเขาอะ
เป็นช่วงๆเลย แต่เป็นช่วงๆก็จะต้องไปดูก่อนว่าเขาเป็นนิสัยยังไงต้องแอบเขาไปดูด้วยนะ เพราะว่านั้น
อ๋อ ก็คือต้องใช้เวลาในการดูก่อนตอบตกลงเป็นแฟนใช่ไหม่
ใช
อ๋อแล้วถ้าเกิดช่วงแรกๆเขาดีมากเลยเฉพาะช่วงแรกๆนะ เราเชื่อเลยได้ไหมแล้วเป็นแฟนเลยได้ไหม
ยังต้อง รอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะทำแบบดีแล้วก็พัฒนายิ่งขึ้น
อ๋อต้องพัฒนายิ่งขึ้นด้วยต้องดีกว่าตอนที่เขามาหาเราอีก นี่แล้วอันนั้นอะถึงจะค่อยตอบตกลงเป็นแฟน อย่างนั้นเหรอ
แต่ไม่ใช่แย่ลงนะไม่งั้นไม่ได้
อ๋อถ้าเราเป็นผู้หญิงเราเลือกผู้ชายได้ไหมหรือต้องให้ผู้ชายเลือกเราเออ
ผู้ชายก็เลือกได้ผู้หญิงก็เลือกได้เลือกได้หมดเลย
วันนี้นะคะอาจจะเป็นเทปที่วุ่นวายนะคะตัดไปตัดมานิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กนะคะเขาก็ มาแล้วแต่อย่างที่บอกจริงๆอ่ะบางทีเราเรียนรู้อะไรนะคะจากความคิดเด็กๆได้นะคะใครมีลูกนะคะหรือว่ามีหลานนะคะจริงๆอย่ามองว่าเขาเป็นแค่เด็กแต่ความคิดเขาเป็นความคิดที่ใสและแบบว่า บางทีให้กำลังใจเราได้เยอะๆเลยวันไหนถ้าหม่ามีท้ออย่างนี้เดี๋ยวาตาต้าตอนไหนถ้าหม่ามีท้อหม่ามีเสียใจหม่ามีร้องไห้ตาต้าจะปลอบหม่ามีว่ายังไงดี ตาต้าจะปลอบหม่ามีว่าอะไรคะ ฮะ จะนวดเหรอ นวดให้หม่ามีดีขึ้นเหรอ เหรอพอรู้ว่าหม่ามีชอบใช่ไหม
มามีชอบนอนแล้วก็ชอบนอนแล้วชอบกิน
อ๋อก็จะทำอย่างนั้นให้หม่ามีเหรอ ฮะแล้วถ้าเกิดอ่ะพี่เพียวท้อหรือเพื่อนๆท้อวันวันนี้รู้สึก
เจ็บก้น
เสียใจจังเลยดาวจังเลยเหนื่อยจังเลย
อย่าเพิ่งท้อไปกินน้ำและทำอะไรสิ่งที่พี่เพียวชอบก่อนเถอะ
เพราะอะไรอ่ะ
จะได้ดีขึ้น
จะ จะได้มีแรงดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมหืม
อือฮึ
ใช่ไหม อืม
แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับช่อง
เก๋อยากรู้ว่า
เก๋อยากรู้ว่า
ปวดหัวนิดนึงนะคะวันนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด
อย่างที่บอก
subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะและอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
ก็อยากจะรู้ก็อยากจะทำทำไมอ่ะก็อยากจะสอบก็อยากรู้ก็เลยต้องทำนะก็เก๋อยากรู้